สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เลขที่ทุกคนรอคอยนะครับ เลขวิ่งวันนี้ตัวเดียวนะครับเลขวิ่งวันนี้นะครับเน้นให้ตัวเดียวเลยนะครับสำหรับ ทุกคนรอคอยนะครับเพราะว่าเข้ามาแล้วหลายงวดติดเลยนะครับ สำหรับเลขรัฐบาลไทยนะครับมีมาเห็นหลายงวดแล้วนะครับก็ คนไหนที่ติดตามนะครับคนไหนที่ติดตามแล้วก็ คนไหนที่เห็นมานานแล้วก็สามารถไปตัดเลขได้นะครับเลขวิ่งนะครับสามารถเอาไปเน้นได้นะครับแล้วก็เอาไปตัดเลขวิ่งได้เอาไปตัดเลขได้นะครับว่า ตัวไหนที่ตรงกับเลขวิ่งบ้างนะครับตัวไหนที่ตรงกับเลขวิ่งบ้างตัวไหนควรเน้นนะครับ ตัวไหนควรเน้น นะครับตัวไหนที่ควรเน้นนะครับเลขวิ่งมีประโยชน์มากนะครับ นะครับสำหรับวิ่งรูดล่างนะครับ วิ่งรูดล่างนะครับรองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ตัวรองก่อนนะครับตัวรองนะครับ สูตรออกมาเด่นที่สุดเลยคือ6นะครับ นะฮะเด่น รองล่างนะครับเด่นสุดเลยก็คือ6นะครับ6นะครับ ใครที่มีเลขอยู่ในใจนะครับเผื่อใครนะครับที่ มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับเป็นเลข6นะครับก็บอกเลยว่าอาจจะมีมาให้เห็นนะครับทั้ง ทุกท่านที่ดูตรงนี้นะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครแชร์แล้วนะครับ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วให้ผมทีนะครับใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วให้ผมด้วยนะครับ เลขวิ่งล่าง6นะครับตรงกับเลขอะไรนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเลขนี่เลยนะครับผมจะอธิบายแบบนี้นะครับทุกท่านเลขชุดนี้นะครับคือเลขที่ มีคนเขาถูกหลายงวดติดแล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าอยากให้ผมแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับเพราะว่าเขาเห็นผมให้แนวทางนะครับเขาก็เลยแบ่งปันมาให้เขาบอกว่า มันเข้าบ่อยนะครับมันเข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับผมก็เลยโอเคนะครับผมก็เลยเอาเลขมา1เดือนเต็มๆประมาณ3งวดนะครับ ผมดูมาแล้ว3งวดก่อนที่จะเอามาให้ทุกท่านแล้วงวดนี้ก็เป็นงวดแรกที่ผมเอามาให้นะครับเขาให้วิ่ง6ด้วยนะครับทุกท่านตรงกับเลข เด่นที่ผมได้พอดีนะครับตรงกันนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วเขาให้เน้นมา61ตัวเดียวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยิ่งการันตีไปอีกนะครับว่าโอกาสนะครับ ยิ่งการันตีไปได้ นะครับว่าโอกาสที่จะมานะครับชอบใช้ชื่อว่าหมอเดามากเลยนะครับ หมอเดา นะฮะมากันต่อนะครับยิ่งการันตีได้นะครับว่าเลขตรงกันยิ่งมีโอกาสมาให้เห็นเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขชุดนี้อาจจะมาล่างก็ได้นะครับ เลขชุดนี้นะครับเป็นงวดแรกนะครับงวดแรกที่ผมเอามาให้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามีคนบอกว่าเขาเนี่ยนะครับมาบอกผมบอกว่า เลขชุดนี้ เข้าบ่อยนะครับผมก็เลยเอามาแล้ว3งวดนะครับแต่ว่ายังไม่กล้าให้ทุกท่านเพราะว่าผมต้องดูก่อนว่าเข้าจริงไหมนะครับก่อนที่จะเอามาให้นะครับ ผมต้องดูก่อนว่าเข้าจริงไหมก่อนที่จะเอามาให้ นะครับไม่ใช่ได้เลขมาผมก็จะเอามาให้ทุกท่านเลยไม่ใช่นะครับผมติดตามมาแล้ว3งวดและมันเข้าจริงด้วย3งวด นะครับ ส่วนเลขรองบนนะครับ ส่วนเลขรองบนนะครับผมให้รองนะครับที่4ผมให้รอง4นะครับ เลขรองบนนะครับ สวัสดีค่ะเชียร์และขานะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับใครนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยใครมาใหม่กดแชร์ก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์ว่ามาใหม่นะครับใครมาใหม่นะครับกดแชร์ก่อน1แชร์แล้วคอมเมนต์ว่ามาใหม่นะครับส่วนเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่เลย <coughs> ที่ผมจะเอาให้นะครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านตั้งใจฟังนะครับ เลขชุดนี้นะครับงวดที่แล้วคือเข้า83นะครับ ส่วนเลขชุดผู้ใหญ่ใจดีชุดนี้นะครับใครที่ติดตามผมมานานจะเข้าใจดีและจะทราบดีว่าเลขชุดนี้มันมีมานานแล้วนะครับ ผมเอามาให้นานแล้วนะครับชอบหมอเดามากๆค่ะพูด เลยค่ะพูดตรงๆค่ะขอบคุณมากครับคุณปอนทิพย์นะครับน่ารักมากนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์คุณกุ้งนางนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่หมดนะครับสวัสดี 1,100 คนนะครับ สวัสดีทั้ง 1,100 คนนะครับเลขชุดนี้นะครับใครที่ติดตามผมมานานนะครับจะเห็นเลขชุดนี้มีมาเห็นบ่อยมากนะครับ มีมาเห็นบ่อยมากงวดที่แล้วก็เข้า8338นะครับ ผมให้ลอง4บนนี่เลยนะครับมาตรงกับเลขผู้ใหญ่ใจดีด้วย นะครับ มาตรงกับเลขผู้ใหญ่ใจดีด้วยเพราะฉะนั้นนะครับยิ่งการันตีไปอีกนะครับว่า4นะครับ อาจจะมีมาให้เห็นบนแล้วก็อาจจะเป็น9484ก็ได้นะครับ นะฮะ อาจจะเป็น9484ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมบอกเลยนะครับ ว่าเลขทุกตัวมีที่มาทั้งหมดนะครับ เลขทุกตัวมีที่มาทั้งหมดนะครับไม่ได้เอามาให้มั่วแต่อย่างใดนะครับไม่ได้เอามาให้มั่วแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับตั้งใจฟังก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาเลขแล้วไปมั่วๆไปแบบไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวจะมาว่าผมอีกว่าเขียนมั่วนะครับ ผมมีที่มาทั้งหมดนะครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีตัวนี้อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับ ทุกคนตั้งใจฟังนะครับทั้งในช่องทาง TikTok ด้วยแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับไม่มีใครมานั่งอธิบายแบบนี้นะครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านดูนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดี ผมให้ตั้งแต่วันที่11นะครับอันนี้คืองวดของวันที่16นะครับที่มันเข้า8338เห็นไหมนะครับ เนี่ยนะครับคือเลขชุดนี้นะครับเนี่ยนะครับ คือเลขชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะครับ แล้วเนี่ยเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งรอง7บนมีมาให้เห็น นะครับ อ่ะไปกันต่อเลยนะครับ รูดวิ่งรัฐบาลไทยนะครับ <coughs> รูดวิ่งรัฐบาลไทยตัวเดียวนะครับเน้นบนล่างนะครับตัวนี้ผมจะคัดออกมาให้แล้วนะครับทุกสูตรทุกแนวทางนะครับทุกสูตรทุกแนวทางนะครับผมคัดออกมาให้แล้วนะครับคัดออกมาเหลือตัวเดียว นะครับ ส่วนเลขวิ่งรองนะครับใครมีงบก็ขึ้นอยู่กับพิจารณาของทุกท่านเลยนะครับผมให้ได้แค่แนวทางนะครับส่วนใครนะครับที่ไม่มีงบนะครับผมก็จะฟันให้ตัวเดียวนะครับ ผมก็จะฟันให้ตัวเดียวเลยนะครับ จะฟันให้ตัวเดียว แล้วก็ทุกท่านนะครับ76มีไหมคะอาจารย์ร่าง คุณนกนะครับคุณนกบอก76มีไหมนะครับ อาจจะมีไหมเห็นนะครับเพราะว่าผมให้รูดวิ่งล่าง6นะครับรอง6นะครับ นะฮะตามนี้นะครับวิ่งรูดรัฐบาลไทยตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ เนี่ยปากกาไม่ออกอีกแล้วนะครับ1นะครับ รูดวิ่งรัฐบาลไทยนะครับ1ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับเผื่อใครนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ ลืมเขียนงวดนะครับเดี๋ยวทุกท่านงงนะครับว่างวดไหนนะครับ งวด1พยนะครับ ทุกท่านเป็น พยานให้ผมนะครับว่าผมให้จริงนะครับ ก็วิ่งรูดตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้เฉพาะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวรองทุกท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับ รูดวิ่ง1ตัวเดียวนะครับรัฐบาลไทยนะครับ